วิดีโอนี้นะคะ ช่วงนี้คุณจะได้พบเจอพลังงานแบบไหน ช่วงนี้คุณจะได้พบเจอพลังงานแบบไหน พลังงานแบบไหนกันใช่ไหมคะ ช่วงนี้นะคะ คุณจะได้พบเจอพลังงานของความเนี๊ยบบางอย่างเนาะ มันดูมีพลังงานของความเนี๊ยบ ความเป็นระเบียบนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณสามารถจัดสรรการงานของคุณได้เป็นอย่างดีนะ คือคุณน่าจะเริ่มมีความชำนาญการบางอย่างนะคะ ก็เลยทำให้คุณสามารถรับมือหรือจัดสรรได้เป็นแบบเป็นสเต็ปเลย 1 2 3 4 5 แล้วทุกอย่างมันดูแบบราบรื่นน่ะ มันดูราบรื่นไปหมดเลยนะคะ ในเรื่องของการงาน เป็นไปอย่างที่คุณตั้งใจนะ มันดูโอเคมากๆนะคะ แล้วก็คือด้วยความที่เป็นระเบียบเนาะ มันก็เลยอาจจะทำให้คุณน่ะ คือเบาใจได้นะคะ แล้วก็อาจจะมีช่วงที่แบบพอเห็นแล้วมันก็รู้สึก ค่อยยังชั่วหน่อยอะไรแบบนี้เนาะ พลังงานของการเงินที่คุณดูจะมีโอกาสนะคะ ที่จะมีอิสระทางการเงินเนาะ พลังงานของอิสระที่แสดงให้เห็นนะคะว่าสิ่งที่คุณได้ฟูมฟักเนาะ แล้วก็ทำมาโดยตลอด การทนุถนอมดูแลนะคะ การทุ่มเทของคุณ ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่สร้างรายได้ สร้างเงินทองให้คุณทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะนั้นอย่าหยุดทำ ทำต่อไปเรื่อยๆค่ะ ทำต่อไปค่ะ นี่เป็นนิมิตหมายที่ดีนะ ของพลังงานนะคะ ที่แสดงให้เห็นถึงอิสระทางการเงินนะคะ ที่คุณกำลังจะได้พบเจอเนาะ ถึงแม้ว่าตอนเนี้ยนะ ไม่ว่าคุณน่ะจะรู้สึกว่ามันอาจจะแบบยังต้องหมุนนะคะ อะไรอย่างเงี้ย หมุนเงินหรือว่าต้องคิดโดยละเอียดว่าจะรับมือใน แต่ละช่วงอย่างไรดี ซึ่ง นั่นก็แสดงให้เห็นค่ะว่าคุณยังสามารถที่จะรับมือได้เป็นอย่างดีนะ คุณยังสามารถจะรับมือได้แน่นอนนะคะ พลังงานที่ ต้องบอกว่าการงานเนี่ยโดดเด่นนะคะ การงานของคุณเนี่ยมันจะเหมือน ดีขึ้นมาอีกอะนะคะ มันมีพลังงานที่ดีขึ้นมาอีกนะคะ มีโอกาสเนาะ หรือมันแสดงให้เห็นนะคะว่า คือคุณเริ่มมีความเป็น เหมือนเขาเรียกว่าเชี่ยวชาญอะ มันเชี่ยวชาญมากขึ้น คือเริ่มเป็นตัวแม่ตัวพ่อแหละในเรื่องของการงานนะคะ น่าจะแบบผ่านอะไรมาพอสมควรเรียนรู้อะไรได้เยอะ จนตอนเนี้ยนะ คือเริ่มจะกลายเป็นคนที่สอนงานคนอื่นได้ ดูแล อาจจะเป็นเด็กฝึกงานหรือว่าเป็นผู้น้อยเด็กใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่อยู่ภายใต้การดูแล ซึ่งมองว่าคุณสามารถทำได้เป็นอย่างดี นะ คุณสามารถที่จะ ให้ความช่วยเหลือดูแล นะ อาจจะเป็นบริวารของคุณนะคะ ได้อย่างอบอุ่น นะคะ แล้วก็ เข้มแข็ง เป็นไปในทิศทางที่ ดีมากๆนะคะ พลังงานเนาะที่คุณจะเห็นว่า มันจะมีลักษณะของความเป็นดาวโดดเด่นนะคะ คุณจะดูโดดเด่นมากขึ้น นะ แล้วความโดดเด่นเนี้ย มันดูไม่เหมือนใครนะคะ เป็นความโดดเด่นที่ไม่เหมือนใคร เป็นความโดดเด่นที่ ผู้คนนะคะจะมองเห็นถึงความแตกต่างบางอย่างในตัวคุณนะคะ เนาะที่มันแบบ ทำให้เกิดความ มั่นคงความเหนียวแน่น นะคะ บางอย่างเนาะ แสงสว่างหรือว่าอาจจะนำมาซึ่งชื่อเสียงนะคะ ชื่อเสียง จะมีช่วงเวลาที่คุณจะรู้สึกว่าได้พักบ้างอะค่ะ คุณจะรู้สึกว่าเหมือนได้พักบ้าง หรือหลายๆอย่างเนี่ย เราเชี่ยวชาญมากขึ้นนะคะ ตลอดจนมันมีพลังงานของคนที่คุณสามารถหลอมรวมเนาะ หลอมรวมหรือว่า รวบยอดบางอย่างอะเข้าไว้ด้วยกันได้ นะ เป็นพลังงานที่ แสดงให้เห็นถึงความสำเร็จนะคะ ความสำเร็จ นะของคนที่สามารถ รวบรวมนะคะ คุณจะเห็นตามภาพเนี่ย รวบรวมดาบนะคะ 5 ดาบเนี่ยให้อยู่ในร่องอยู่ในรอย อยู่ในลักษณะสัญลักษณ์ที่สวยงามและโดดเด่น นะคะ เป็นพลังงานของผู้ชนะนะคะ พลังงานของคนที่ คุณอาจจะมีบางอย่างเนาะ ที่คุณทำไปแล้วเนี่ย แล้วมันทำให้ตัวคุณนะคะ พอที่จะแบบพักได้สักทีนึง นะคะ พักได้หรือว่า มันมีผลลัพธ์อะที่คุณรู้สึกพอใจมากพอสมควร ซึ่งพลังงานเนี้ยคุณจะเห็นว่ากว่าจะมาถึงจุดเนี้ยก็คงจะแบบ เจ็บมาพอสมควรอะนะคะ เห็นไหมว่า คือมัน ดวงตาเห็นไหมคะ กว่าจะมาถึงจุดเนี้ยสู้มาหนักหน่วงนะคะ แต่ว่ารับรองว่าได้ผลดีอย่างแน่นอน นะ ความสำเร็จ ที่ นะคะเนี่ยที่กว่าจะได้มาเนี่ยเจ็บปวด นะทรหดดูสิคะเนี่ย แต่รับรองว่า จะมีแต่สิ่งดีๆนะคะ ก็เป็นไพ่ที่ดีมากๆเนาะขอให้เป็นความสำเร็จนะคะนำมาซึ่งการเงินการงานที่ดี การที่สามารถแก้ไขทุกปัญหาและอุปสรรคในชีวิตเอาอยู่นะคะ เอาอยู่อย่างแน่นอน